เอฟบีเอ็มน่ารักดีดลหรอตั้งแต่ต้งแตเกิดยันตายใช่ใช่ร้องไม่ทันเอีเอลองมานะเอฟเองนะทำไมอะลองให้เป็นทำไมอะจิิ้องเป็นแล้วใช่ไหมจิตตแล้วเป็นมาทถาานี่ดิิแล้วเป็นปะจริงดิแล็ปแล็ปแลไม่ฟัง่อยดีนี่การเล่นเพลงขเา ของเด็กศึกษาศาสตร์นะครับพูดใหม่ละชอหนะครับอมันแตกอ่ะอู้มันแตกแตกน้ำแตกอ้อีกองกองรประติอมึนมันี มึงเป็นอะไรอมึงทอะไรตัวมึงเป็นอะไรตอบซ่อย่อยเอะเรเด็กตอบเด็กขาองสองเยอะมากมึงเป็นอะไรทำไม่ได้ปากเป็นหนี่อะนี่อะ